สวัสดีครับพี่น้องครับไอ้วันนี้เนี่ยผมมาเล่นกับลุงโทนี่นะครับ มาถ่ายคลิปถ่ายอะไร แล้วก็มีคนหนึ่งที่มาขออยู่นำแต่ลุงโทนี่เพิ่นเนี่ยประกาศไปทุกคลิปเลยว่าบ่ต้องมาเราบ่ได้ต้องการบุคลากรหรือว่าพนักงานใด ๆนะครับ แต่ว่ามันก็สร้างความลำบากใจให้เนาะ
แม่น
จะเบิ่งมันบ่ลำบากใจจังไดแต่เฮานั่งเบิ่งก็ยังลำบากใจบาง
ไปไปเบิ่งอ้อพาไปเบิ่ง
นั่นเบิ่งกล้องไป พาไปเบิ่งเลยปะจริงๆเฮาก็บ่อยากถ่ายคลิปดอกนะครับ แต่ว่าเพิ่นนั่งอยู่โดนแล้วครับ
คือมันมันเมื่อยอ่ะลุงคนนี้ก็เมื่อยครับเมื่อยอีหยังต้องต้องมาเจอหลายๆอย่างบ่ว่าจะแต่ลูกค้านี่เมื่อยได้เงินมันก็สนุกสนานแม่นบ่ล่ะครับ แต่ว่ามาเจอแบบเนี้ยก็เนี่ยฮะเบิ่งขับมอไซค์มาเอายังไง
อ่ะยังไงพี่
มันไม่มีงานให้นะ
ผมมีความสามารถนะครับ
ครับ
ผมเคยออกรายการตีสิบแล้วก็ผมจะโชว์ ผมสามารถที่จะร้องเพลงได้ แล้วก็ทำอะไรได้หลายอย่างครับ
ไหนเอาบัตรประชาชนมาดูหน่อย
ผมมีความสามารถ
อายุเท่าไหร่ละ
อายุสามเก้าครับ
เอาบัตรประชาชนมาดูดิ
อู้สามเก้าพี่แก่กว่าผมอีกนะเนี่ย
คุณเท่าไหร่ครับ
สามหกแก่กว่าผมเยอะเลย
ผมมีคดีที่ว่าออกสื่อเมื่อล่าสุดเมื่อวันที่สิบห้า สิบสองน่ะสิบสองก่อนสิงหาใช่ไหมครับของวันแม่ผมมีคดีอยู่ แล้วก็ผมตัดคดีเรียบร้อยแล้วพยายามฆ่าแต่ว่าผมไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์
อ่า
ลองเปิดเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยครับอ่าผมเข้าที่เรือนจำมาหนึ่งเดือนโดนฝากขังมาหนึ่งเดือนตัวดำปีเลยคดีทำร้ายร่างกายกับพยายามฆ่า
คดีอะไรฮะ ทำร้ายร่างกายพยายามฆ่าแล้วได้ทำจริงไหม
ใช่แต่ว่า ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
ศาลตัดเรียบร้อยแล้วว่าผมไม่ได้ทำ
แต่ว่าเข้าไปอยู่แล้ว
เข้าไปอยู่หนึ่งเดือน
เดี๋ยวที่ไหนเรือนจำไหนครับ
อ่าเรือนจำอ่าแขวงสมุทรปราการครับ
แต่ผมขออนุญาตนะครับพี่พี่มาจุดนี้เนาะให้
เดี๋ยวผมผม
ลุงได้เช็คได้อะไรหน่อย
ได้ครับได้ครับได้ทุกอย่างเลยผมผมบริสุทธิ์ใจครับแล้วผมติดตามคุณด้วยครับผมชอบคุณมาตั้งแต่ต้นแล้วนี่ครับอันนี้บัตรประชาชนผมนะครับอันนี้ครับ
นะครับ
จับด้วย
ผมมีความสามารถคือร้องเพลงได้
ที่นี่มันไม่ได้ร้องเพลงครับที่นี่ไม่ใช่ไอ้นี่
ไม่ใช่ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เรื่องร้องเพลงแต่ว่าผมอยากทำงานคือที่ผมมาเพราะว่าหนึ่งคือผมโดนที่ออกสื่อมาผมโดนประณามครับแล้วผมอยู่บ้านไม่ได้ผมอยู่ตัวคนเดียวที่บ้านผมเลยออก
พี่อยู่ที่บ้านไหนครับ
อยู่บางนาครับ
อยู่บางนาเป็นคนที่ไหนครับสมุทรปราการเลย
คนสมุทรปราการเลยตัวตรงเลยครับ
อ๋อ
คือ
แล้วถ้าเกิดลุงเขาไม่ได้รับพี่ พี่จะทำไง
ผม แย่มากครับผมว่าผมไม่มีที่ที่จะไปแล้วครับ
แล้วพี่มีเงินติดตัวไหม
ไม่มีอะไรทั้งนั้นผมมีแค่ค่าน้ำมันที่จะเอารถมา
มันไม่ได้ครับคือพี่คือเอาจริง
ช่วยช่วย
มันเต็มแล้วอ้อนะ
อันนี้เรื่องเรื่องพนักงานเยอะนี่ผมรู้รู้อยู่แล้ว
ผมขับ ผมขับ
เราเต็มละ
ผมมา แกเลี้ยงอยู่ใน
เรารับไม่ได้ละ
เลี้ยงอยู่ในฟาร์มก็เยอะนะ
ให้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 ผมทำอะไรก็ได้ให้ผมเป็นเท้าเป็นมืออะไรก็ได้ผมทำได้ทุกอย่างครับ ผมมีความรู้
เดี๋ยวลุงให้ค่ารถกลับ นะเดี๋ยวลุงให้ค่ารถกลับครับ
ผม ผมกลับไปบ้านผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเพราะผมไม่มีที่อยู่แล้ว
ลุงไม่มีที่จะให้ทำงาน
ให้ผมช่วย
เห็นใจลุงสิ
ช่วยผมหน่อยครับ ไม่มีก็ได้ครับ
มันไม่ได้
ผมรู้
มันไม่มีที่ทำงานแล้วมันไม่มีอะไรต้องทำมันงานมันเต็มคนงานเต็ม
อะไรอะอะไรก็ได้
ลุงจะเอาเงินเดือนไหนมาจ่ายพวกคุณ
ผมไม่ต้องไม่ต้องเงินเดือนอะไรมากมายให้ผมเลยขอให้ผมได้แค่จ่ายแค่มอเตอร์ไซค์เดือนละสองพันแปดผมก็พอแล้วที่ผมส่งอยู่
แล้วพี่ลองสมัครงานอื่นดูยัง
ลองแล้วครับ เพราะว่าผมมีประวัติที่มันไม่ดีไงที่ว่าออกมาจากเรือนจำ
แต่มันก็ยกยกฟ้องไม่ใช่หรอ
ใช่ยกฟ้อง แต่ว่าผมตอนเนี้ยที่บ้านผมบอกตรงว่าแม่ผมก็ยังไม่เอาผมเลย บอกว่ามีคดีมีออกข่าวอย่างเงี้ยผมก็เลยเขาเลยเขาบอกว่า
อ่ะเอายิงว่าเอาอย่างนี้นะลุงสรุปลุงไม่สามารถรับได้อ้อเอาช่วยค่าน้ำมัน
ช่วยผม ไม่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 
ก็
เพราะว่าเดี๋ยวลุงต้องไปรับลูกค้าต่อลูกค้าเข้า
ลูกค้าเข้าไหนแกไปรับลูกค้านะ
เออ
อยู่นี่ประมาณหกร้อยนะพี่ประมาณหก
ไม่เรื่อง
อ่าเดี๋ยวอันเนี้ยพี่อ้อเขาให้เอาไปเติมน้ำมันกลับบ้าน
ร้อยบาท นะครับ อ่ะ
ลุงไม่มีที่ให้ทำงานเนี่ยพี่อ้อให้
เอาไปเหอะรับไปเหอะ
อันนี้เงินพี่อ้อเลยนะรับเงิน
ช่วยผม ให้ให้ผมทำอะไรก็ได้ครับ
อ่ะ
มันไม่มีงานทำ
คือผมเอง
อะไรอะไรสักอย่างก็ได้ ไม่ต้องเป็นเงินเดือนก็ได้ ให้ผมเป็นเป็นมือเป็นเท้าก็ได้
มันไม่มี
เขาเขาไม่ได้รับพี่พอเขาไม่รับ
นะเดี๋ยวคุยให้เข้าใจเนี่ยคุณดื้ออย่างเงี้ยแล้วต่อให้พี่รับคุณมาคุณคุณก็อยู่กับลุงไม่ได้คุณดื้อไงแค่พูดแค่นี้คุณยังไม่ฟังลุงเลย
อย่า
ผมไม่มีที่ไปจริงๆผมไม่มีที่ไปจริง
แล้วแล้วจะให้ลุงลุงมารับภาระตรงนั้นเหรอ
ผมไม่มีเลย ผมไม่มี ผมไม่มี
อ่ะผมถามแค่นี้
ผมไม่มีที่มาและไม่มีที่ไปด้วย
ไม่เป็นไรเอาตัวนี้ไปต่อยอดก่อนนิดนึง
เอางี้อ้อนะพอดีลุงต้องรับลูกค้าเนี่ยดูนะครับลูกค้าเพิ่งเข้าเห็นไหมคะดู
มันอาจจะได้สองสามวันเนี่ย อ่า
นะฮะลูกค้าก็เข้าร้าน อันนี้บอกตามตรงนะใครจะมองคอนเทนต์ช่างแม่งกูไม่สนใจแต่ณเวลานี้เนี่ยช่วยค่าน้ำมันรถเดินทางเผื่อที่จะมีงานทำนะ นะลุงช่วยได้แค่นี้ลุงอ้อเดี๋ยวพี่ขอไปรับลูกค้าต่อนะเออ
อ่าเอาไปไปเดี๋ยวผม
พี่ช่วยผมหน่อยให้ผมได้ทำอะไรสักอย่าง
คือผมก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับในเมื่อตัวเจ้าของเขาเองเขา ไม่ได้รับเนาะครับแล้วก็อีกพนักงานหนึ่งเขาก็เยอะอยู่ทั้งฟาร์มทั้งที่นี่เขาก็เยอะแล้ว ผมก็เข้าใจเขาแหละเข้าใจพี่ด้วยผมก็ยืนดูพี่ตั้งนานแล้วผมก็เห็นใจนะอ่ะเอารับไปเถอะพี่มันต่อยอดได้สองสามวันอยู่ พี่ลองหาวิธีต่อนะอันนี้
มา
เงินนี้ก็ประมาณหกร้อยบาทนะครับ เก็บไว้เก็บไว้อย่าทำหกนะพี่ ผมให้ นะครับ อ่ะผมเป็นกำลังใจให้มาชนกำปั้นลูกผู้ชายคนเรามันไม่สิ้นหนทางหรอก
ไม่ใช่ผมไม่มีที่ไปจริง
มีที่เดี๋ยวค่อยหาต่อ
ๆไม่มีต่อ
เรามีเอกสารอะไรทุกอย่างลองไปหาสมัครงานดู
คือผมจบแค่มสาม
อุ้ยผม ผมไม่ถึงมสาม
คือตอน ตอนเนี้ย คือผมตั้งใจตั้งหนึ่งเดือนที่ผมอยู่ในในเรือนจำใช่ไหมผมตั้งใจว่าจะมาที่นี่โดยตรงเลยผมว่าตั้งใจที่จะทำงานผมอยากจะมาแบบบอกตรงนะผมทะเลาะกับแฟนแล้วผมมีปัญหากันแล้วเขาเอาลูกไป
อ่า
แล้วตอนนี้ผมกลับไปบ้านผมทำใจไม่ได้ผมเห็นภาพเดิมๆผมทำใจไม่ได้ผมเห็นชุดนักเรียนผมนั่น
ก็ คือพี่ต้องเข้าใจว่า
ผมทำใจไม่ได้จริง
ลุงโทนี่ก็ไม่ได้รับผมก็ไม่รู้จะทำไงผมก็อ่ะ
พี่ช่วยครับ
ก็ได้แค่ส่งส่งค่าน้ำมันนั่นแหละมาเอามามาไม่เป็นไรผมผมทำได้แค่นี้แหละมาจนกำปั้นลูกผู้ชายสู้ต่อสิวะ
ช่วยพูด ช่วยพูด แล้วแล้วผมจะกลับยังไงผมมันมันไม่ได้
ก็นี่ไงค่าน้ำมัน
มันมันไม่ใช่เรื่องค่าน้ำมัน
เอาไว้เผื่อรถยางตรงยางแตกเติมน้ำมันรถกลับบ้าน หรือว่าไปลุยต่อข้างหน้า นะพี่นะ
นี่คือผมต้องการอยากสมัครงานต้องการทำงานนั่นเองขอให้มีเงินเดือนขอให้
เขาไม่ได้ให้พี่
เดือนละสามสี่พันผมก็เอา
เขาไม่รับ
พี่ช่วยพูดหน่อยได้ไหมครับ
ผมพูดกับแกแล้วเมื่อกี้ เขาเขาไม่ได้รับแล้วคือคนมันเยอะ นะครับเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วย เขาเองก็จะแบกภาระอะไรใครใครต่อใครใครต่อใคร
ให้ผมทำอะไรก็ได้ให้ผมเป็นมือเป็นเท้าก็ได้ ทำได้ทุกอย่าง ให้ผมเป็นมือเป็นเท้าก็ได้ผมให้ผมไม่อยาก
โอเคพี่เดี๋ยว พี่ก็ใช้ประหยัดประหยัดเอานะมันหกร้อยมันก็ได้ไม่กี่วันหรอกสองสามวันก็ยังดีโชคดีนะครับพี่
เดินทางปลอดภัยครับ
เดินทางปลอดภัยนะ